ไม่ร้องมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาอย่าดูใจดำทำรำคาญ ถึงเธอแต่มากับเธอแต่แสนสวย ช้างมีฟ้าเป็นมุง ช้างมีลมเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเป็นดังพื้นเดือน นกหนูเป็นเพื่อนกันเตือนไม่สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วว่าใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดสุดแสนไม่ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเรา จะ ขอเสียงรักคนขี้เมาหน่อยแล้ว ชื่นใจ วันนี้ขอมาวัน ช้างมีฟ้าเป็นมุง ช้างมีลมเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเป็นดังพื้นเดือน นกหนูเป็นเพื่อนกันเกลื่อนไม่สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วว่าใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดสุดแสนไม่ร้าย จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอ แล้วเรา จะ
ขอพวกเราตลกแห่ทองคำครับตบมือหน่อยแล้ว
ถึง ขวดเรา ยังเมาค้าง เดินไม่ ตรงทาง ตรงทิศ
โอ้ยแม่เพ่เอ้ย หาบังไปเนี่ยมีลูกแน่ ขอบคุณเจ๊ด้วยขอตบมือด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ๊
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ๊ตั๊กด้วยขอบคุณนะ
ถึงขวดเรา ยังเมาค้างเดินไม่ตรงทาง ตรงทิศ ทำหน้าระรื่นฝืนนัจริตเพราะยังไม่หมดฤทธิ์สางเรา จะขออวยพรให้กับพวกเรา ขอให้พวกดื่มเหล้าจงเจริญ
ขอเสียงคนกินเหล้าหน่อยแล้ว โอ้ยกูหิวผัดเผ็ดที่เมาแต่ว่าไม่เสียง
เวลาจะกิน อย่าดิ้นจนเกินเดี๋ยวจะลุกเดินเด้งเด้า กินแค่สนุก หรือมีสุขนิดนิดเมาแล้วสะกิดพากลับ เมาไปหา รื่องใครก็มามันไปแล้วก็อะไร
โอ้ยรางวัลมาโอ้
โอเครางวัลมา
ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเศรษฐีเงินกู้
ขอบคุณคุณแม่ครับ โอ้ยถ้าได้หนึ่งพันแบบนี้นะ คืนนี้แหละซุ้มยาดองปากซอยไม่เหงาแล้ว
ทำไมครับ
เดี๋ยวจะไปเที่ยวให้ดู
โอ้ปกติเซ็นทุกวันขอบคุณคุณแม่นะขอบคุณพี่ด้วย
กินแค่สนุก หรือมีสุขนิดนิดเมาแล้วสะกิดพากลับ เมาไปหาเรื่องใคร ก็เมากันไปเถอะครับแต่อย่าไปเมาล้มทับเมียเขา แต่ผมแปลกใจ ทำไมตุ๊จีนเขายังมีวันกินวันจ่าย
โอ้
นี่วันสงกรานต์เมากันไม่กายเมาไม่เลือกปีใหม่ ปีเก่า
อ๋อ
โผล่หน้ามา จากมุงสมศักดิ์มันก็มุ่ง แต่เมา
เสียงดังๆให้กฤษดาหน่อยแล้ว ชื่นใจ ขอบคุณนะครับ ผมกินกระท่อมฝันแปลกลูกพี่ ลูกพี่เอารางวัลเดี๋ยวผมเอาคนให้
เฮ้ย ขอบคุณครับ
เอาใจลูกพี่อากาศเย็น
ทุกวันนี้ชีวิตของกูสมศักดิ์
เป็นไงลูกพี่
อยู่กับเมืองลูกน้องกูไอ้สมเสร็จ
ลูกพี่ครับชื่ออื่นไม่มีแล้วเนี่ย
เอ้ากูชื่อสมศักดิ์มึงก็ต้องสมเสร็จจะหนีเป็นอะไรได้
อ่าถ้าผมสมเจตขอเป็นนามสกุลเปียมนกงูเหลือมครับผม
อะไร นี่เอา
เปียมงูเหลือมครับ
เอานามสกุลเจ้าภาพมาเลยเหรอ
ผมญาติห่าง
ไม่ได้ทุกวันนี้นะไม่ว่ากู
ๆญาติ
สมศักดิ์และน้องสมศรีต้องการสิ่งใด
ครับ
พ่อกูเนี่ยต้องหาให้ทุกอย่างเพราะว่าพ่อกูเนี่ยนะเขาเป็นคนที่มีอำนาจบาดใหญ่ในหมู่บ้านแห่งนี้พ่อกูคือกำนันสด
ใช่ รู้รู้หรือเปล่าพ่อพี่เป็นเบาหวานนะ
รู้ตั้งนานแล้ว
พี่ต้องดูแลด้วยนะผมดูแล
กูหวังจะฮุบสมบัติอยู่ทุกวันนี้นะ
พี่สามปียังไม่ไอเลยลูกพี่
กูคอยเป็นห่วงน้องอย่างเดียว
ครับ
น้องสาวสมศรีของกู
ฮะ
ใครนะแตะต้องสักนิดไม่ได้นะเว้ย
โอเคลูกพี่
ช่วยด้วยพี่เบลค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย น้องสาวกู
ลูกพี่ลูกพี่แล้วลูกพี่สมศรีลูกพี่
คุณหนูจะไปไหนคุณหนูคุณหนูจะไปไหน
หยุดเลยนะ ช่วยด้วย
ไอ้ อย่าทำแบบนี้นะเว้ย
โอ้ย
โอ้ มึงเล่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพวกกูแตกทำไง
ก็สโลว์มันจังหวะมันอยู่พอดี
มึงสโลว์อะไรมึงเร็วขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกที่ไหนครับ
เอ๊ะไงเนี่ย
อากาศแล้วไหนนายกแล้วอากาศหนาวปากสั่น
โอ้พระคุณพี่เกเขมเลยสัตว์
แล้วคุณหนูก็ขวางทำไมครับ
ทำไมกูจะขวางไม่ได้มึงรังแกน้องกูเหรอฮะ
ใช่จ้ะใช่เพื่อนสัก
มันเกิดอะไรขึ้นไหนบอกพี่สิ มันเกิดอะไร
ผมเกลียดพี่น้องคู่นี้จังเลย
เนี่ย เจอตรงนี้ตรงนี้
ตีตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เจ็บตรงนี้
เจ็บไหม
เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้ไหม
ตรงนี้
ถ้าเจ็บเดี๋ยวเป่าให้
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยยังไม่เห็นใช่ไหมครับที่ผมตีแก้มคุณไป
ฮะมันตีแก้มเธอ
ใช่
หนูหนูเจ็บแก้มหรือเปล่า
โอ้
หมอก็กูอยากเห็นกูอยากเห็น
ไอ้เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
ตรง
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนเอาตรงนี้เหรอ
ลูกพี่ถามทุกครั้งว่าปีนี้หนาวไหม
หนาว
เมื่อไหร่จะแต่ง
แต่อะไร
รถอะรถ
อ๋อ
รถอะรถ
ลุงเสือกตีน้อง
ไอ้เสือกเนี่ยนะ
ตี
โอ้ยเสือกมึงทำแบบนี้เนี่ยนะกูจะสั่งสอนมึงไว้นะ
ทำไมครับ
มึงจำไว้เลย
ทำไม
ว่าน้องสาวกูเนี่ยนะเป็นคนที่กูรักมากที่สุดในบ้านอย่างนี้กูไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนมึงเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะมารังแกน้องสาวกูนะจำไว้ด้วย
ไม่เข้าป่าเข้าทางเลย
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ตีตรงนี้เจ็บตรงนี้
มึงตีตรงนี้โถ่
นี่ไง โอ้ย
ไอ้เสือกมึงตีตรงนี้น้องสาวกูก็เจ็บแต่เดี๋ยวกูดูแลน้องกูมาตั้งนานไม่เคยตีสักทีเดียวแต่มึงมาตีน้องสาวมันไม่ถูกนะเว้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยเสือก กินเยอะๆลูกเมาแล้วไปรอที่ห้องนะ
โอ้ยมันก็หิวโหย
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
บอกว่าไล่ตีไล่ตีตีตรงนี้
ไล่ตีไล่ตีกี่ที
สิบที
โอ้โห ไอ้เสือกมึงตีตั้งสามทีสี่ทีห้าทีกูไม่ว่าแต่มึงตีน้องกูเนี่ยเป็นสิบทีมึงจะบ้าหรือไงวะ
เสือกเมายังจะได้อุ้ม
มึงใคร มึงใครเฮีย
เอา กูเมียมึงไงจำไม่ได้เหรอ
ใครอ่ะ
อ่ะเติ้ลเติ้ลรับพวงมาลัยด้วย
ใครครับใครอ่ะ
เอา
เอาคนดูเติ้ล
หาเรื่องเขาไปทั่วเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โหลูกพี่หมดเลย
ทำไมน้องคนนี้น่าจะ ขอบคุณมากครับพี่ชาย
น้องน้องรู้ครับน้องรู้รับพวงมาลัย
น้องน้องโน้น้องม่อน มารับรางวัลจากพี่ชายครับ
น้องรู้น้องนุ่น
เสือกอย่าชี้หน้าชี้ตากูแบบนี้สิวะ
เหลืออีกเหลืออีกสองคนเองเอาเขาทีหลัง
เสือกที่ไหนนะพี่กูไม่คิดแต่น้องกูคิด อย่าเล่นอย่าเล่น
รับรางวัลฝั่งโน้นเลยครับ
ค่ะ
ครับครับโอ้ขอบคุณมากครับแม่
โอ้ขอบคุณครับ
ลาไม่ต้องเสียใจหรอก งานที่งานที่แล้วพี่ได้ยาวกว่านี้อีก
สวัสดีครับ
รางวัลเหรอ
ขอบคุณครับ
สายสิญจน์ลูก
เวน
เดี๋ยวที่พาไปโชว์ผูกข้อมือก็มา
โอเคเฮ้ยแม่เขาบอกไปฉลองโคราชคืออะไรวะ
อะไรนะ
เขาอยากให้มึงได้เมียโคราชหรือเปล่าไอ้เสือก
อุ้ย
ไอ้เติ้ลมึงคุยกันดีๆนะมัน
แม่หมายถึงให้หนูมีเมียเป็นแม่เหรอ
ไอ้เติ้ลมึงจะทำลายวัตถุโบราณเหรอ
ประกาศ ประกาศนะครับผม รถทะเบียนกไก่รอเรือแปดศูนย์ห้าสี่ร้อยคูณร้อยบนล่างเป็นอะไรวะ
เฮ้ยไอ้ใจหวย
กลแปดศูนย์ห้าสี่นครราชสีมานะครับกรุณาไปที่รถของท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
คุณหนู คุณหนูอย่า
ทำไม
เฮ้ย
ทำอะไรมันเลยค่ะ
ทำไมครับ
มึงมานี่ดิ
ทำไม
กูกำลังมีความสุขมึงมาไล่ตีน้องสาวกูเนี่ยมึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะ
มีความสุขอะไร โทรศัพท์ใครวะ
อ้าวมึงเอาโทรศัพท์ด้วยฮะ
โถ
โอ้ยชั่ว
อาชีพเก่ามาก ขอโทษแม่ติดติดเคยตัว ทำไมครับคุณผู้ชายผมจะไล่ตีน้องคุณผู้ชายไม่ได้เพราะอะไรครับ
ไม่ได้เพราะว่ากูกำลังมีความสุขร้องเล่นเต้นรำอยู่มึงไม่น่ามายุ่งกับกูเลย
แม่เป็นอย่างนี้เนี่ยพ่อไม่สอนแม่ไม่สอนพี่น้องก็เลยเคยตัวคุณผู้ชายครับ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำให้ได้รวม
โย โยโอ้ยเสียงมา
กับเพื่อรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปลี่ยนแปลง
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันยัง กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
อะไรเนี่ย กูร้องสายสุรามึงร้องเทพีบ้านไผ่ทำไม
เต็มยศไปหน่อยฉันก็ร้องสายสุรา
มันสหายสุรากี่โมง
ก็ขึ้นดิ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำให้ได้รวมกับเพื่อรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปลี่ยนแปลง
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันยังชากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม แต่ดนตรีเข้าจังหวะ
ของกูของกูของกู
รางวัลรางวัลรางวัลไม่สนใจเขาหรอกเนี่ย
แม่งร้อนเลย
รางวัลรางวัลไม่สนใจเขาหรอกตีหมด
กูร้องสายสุราแล้วมึงมาร้องเทพีบ้านไผ่ได้ไง
ก็สมัยตุลาเอาเนี่ยเดี๋ยวฉันขึ้น
เอาได้มึงจัดไป
ทำไงต่อนะ
อ่ะอ่ะ
ชอบบรรยากาศแห่งการในน้ำในไม้โลกกับเพื่อรู้ใจจะหาสุขใจไม่มีเปรียบปาน
หนุ่มหน้าใสๆแต่หัวใจมันนานมากกลับมาเถิดแม่มาเสียเวลาอยู่ทำไม
เวนเลย
ลวกอีกแล้ว
คุณตู้
กูสู้อะไรมึง
ไอ้เติ้ล ตังมึงร่วงแล้ว รู้เรื่องอีกแล้ว
อีขวัญสี่พันละมั้ง
ไอเวนสี่สิบ
เฮ้ย
ครับ
มึงอวดเก่งกับกูเหรอ
เอายังไง
มึงอวดเก่งกับกูเหรอไอ้เสือก
เอาอย่างนี้ผมจะสอนน้อง คุณ
มึงก่อนจะมาสอนเนี่ยนะนะมันไม่ได้ มึงเก่งแค่ไหนวะ
ใช่ใช่
แล้วกูเป็นใครเอาไม้ไหนวะ
เติ้ลหัวหน้านะเติ้ลหัวหน้าหัวหน้าไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ลมึงจะจุดพลุอีกแล้วเหรอ
กูอาราธนาแล้วนี่ไม่ใช่บ้านบางตีกูเนี่ย
ไอ้เติ้ล
ฮะ
ไอ้เติ้ลหัวหน้าเติ้ล
เออ
เฮ้ยมึงมาเลยมึงเข้ามา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมา
มาดิ ฮะ
มึงเก่งแค่ไหนมึงสั่งสอนน้องกู
อ้าวแล้วมึงเก่งไหม
เอาดิมึงกล้าไหมล่ะ
มาดิ
เอ้ามึงอะ
เอาดิ
ตีเลยเติ้ลตีเลยเติ้ล ตีเลยเออ
เออ จำไหมสัตว์จำไหม เออ ตีไปอนาคตกูอยู่ยากเลย เอาอย่างนี้
มาดิ
ผมจะสอนคุณผู้ชายแล้วพร้อมคุณผู้หญิงด้วย
เอ้ยมึงไม่ได้มาสอนกูกูก็เก่งมึงก็เก่งทำไมอ่ะ
อ้าวก็เก่งกันทั้งคู่ยังไงอ่ะ
มึงก็เก่งกูก็เก่ง
เอาก็ตั้งแต่เราก็ก็เก่งกันทั้งคู่
ก็เก่งกัน
ตักเลงอะตักเลงอะ
อ่ะงั้นกูถามมึงได้ไหม
ตักเลงอะเนี่ย
มึงตอบกูได้ไหม
อ่ะได้ได้เลย
มึงตอบกูได้ไหม
ได้ดิ
อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า
ไม่มี
ตาคี
โอ้โหเรื่อง
อ๋อเดี๋ยวก่อน
อะไร
เริ่มเจ็บแล้ว เริ่มมีอารมณ์แล้ว
พี่
เออเออ
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม
เอาใหม่
มึงเก่งนะมึงเก่งเหรอ
มึงมึงเก่งมึงก็เก่งอ่ะ
กูก็เก่งกูก็เก่ง
อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า
ไม่มี
สี่คิ้ว
อะไรเราจะสี่คิ้ว
ไม่มี
ตาที่
อะไรเราจะตาคี
ไม่มี
สูงกัน
อะไรเราจะสูงนั่น
ไม่มี
ปากช่อง
อะไรอยู่ปากช่อง
ไม่มี
คอนะ
อะไรเราจะคอลาด
ไม่มี
พระธาตุพนม
อะไรอยู่บนท่าพนม
ไม่มี
บางสะพุง
อะไรเราจะบังสะพุง
ไม่มี
หนองยัดไต
อะไรอยู่ใกล้หนองแก้วไทย
ไม่มี
สักไอ
อะไรใกล้กับสากเหล็ก
ไม่มี
ทุบพวง
อะไรอยู่ใกล้ชุมพวง
ไม่มี
สังคังบุรี
สังขะ
สังขะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะสังฆบุรีสังฆบุรีมายังไงอ่ะ
ก็กูมาเอาไปเรียกสังคังบุรีทำไมอ่ะ
โอ้โหเก่งมากใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เก่งมากเหรอ
เก่ง
ทำไมโจรต้องปล้นร้านทอง
เพราะว่าร้านทองมีมีมีราคา
มันปล้นร้านก็ปล้นปิ้งมันไม่รวย
ไอ้เรื่องกูเกี่ยวอะไรกับเขา
ทำไมคนต้องผูกคอตาย
เพราะว่าเขาคิดสั้นเขาคิดมากเพราะอะไร
ผิด มันผูกขามันไม่ตาย กาอะไรสีขาว
กูว่ากะกาเหว่า
ผิด
กาอะไร
กระเจียวปากแป้ง
ไอ้ที่หายเอา
กาอะไรสีแดง
มึงเอากระเจียวมาเลยกับกู
กาอะไรสีแดง กาอะไรสีแดง
กาต้มน้ำกาอะไร
ผิ ด เฮ้ยกะลีเป็นแมน วันนี้แหละ มึงกับกูต้องเจอกันมา
โอ้โห ลูกพี่
อย่าไปทำคุณหนูนะไอ้เสือกเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
เขาตีตีพี่
โอ้ย